ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW 318i คันนี้เป็นโฉม e46 ปี 2002 ครับ รถ 2 มือไมล์น้อย เครื่อง 1,800 ซีซี ไม่เคยติดแก๊ส ไฟฟ้าทั้งคัน เดิมสีเขียวทำเป็นสีดำ airbag กุญแจรีโมท ภายในเบาะหนัง แม็ก BM ขอบ 18 ยางดี รถใช้งานปกติความร้อนปกติ มีจอ Android เอกสารพร้อมโอน ดูรถได้แถวกระทรวงสาธารณสุขนนทบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ